สวัสดีครับผู้ติดตามช่องนักล่าเห็ด ซาแนล วันนี้เอามาเก็บเห็ดกันนะครับ ยุงกระไรมาพอพอดีนะครับปลามันเคยออกก่อนนะครับ ปลามันเคยออกก่อนเพื่อนนะครับ นะครับเอากับมาเบิ่งกับเกิดดีหลีนะครับ เกิดก่อนก่อนหมู่ก่อนพวกนะครับปลานี่ เห็ดตาโล้นะครับ มาเก็บนำกันเด้อพี่น้องผมอนุญาตเก็บนะครับ ครับ เก็บกันแล้วนะครับ เมื่อยนะครับยุ่งอะไรนะครับ มาเจอพอดีนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ